เฮ้ยมานานยังเนี่ย
เฮ้ยสักพักละ
โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยขอเพลงรักหลงคีดิได้ปะ
เฮ้ยก๊อฟชัยรักหลงคี
ก็มีเพลงไหนอีกล่ะดังกว่านี้
ร้องเป็นหรือเปล่า เฮ้ย เป็นเพลงรัก
เออขอหน่อย
มีความรักปะเนี่ย
ก็ช่วงนี้ in love ป่ะเพื่อน
มีความรักเหรอวะ
ไม่ได้เหรอวะเพื่อน กูคิดว่าคนนี้แม่ง พรหมลิขิตแล้วเว้ย
ไม่เห็นเองมีความรักมานานแล้วนะ
แม่ของลูกเลย
แม่ของลูกเลย
เออ จริงๆเพื่อนแม่งทุกอย่างแม่ง perfect อ่ะ
ใครวะ เฮ้ยไหนดูดิใครอ่ะเฮ้ยสายเข้านี่วาไหนดูดิขอดูหน่อยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ
นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ย
ดูหน่อยดิ
ไอ้เชี่ย
ไอ้ดูก่อน
สายจะหลุดแล้ว
อะไรวะ
ฮัลโหลจ้า โทรศัพท์ก่อนนะเว้ย
นั่นคุณ
กูโทรศัพท์แป๊บนึง
เออ